ไปติดตามเรื่องราวดีๆ และแนวคิดสุดเจ๋งนะคะของนักวิจัยจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะที่ได้แปรรูปหอยเชอรี่สีทองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศัตรูพืชสู่สัตว์เศรษฐกิจ โดยเอามาแปรรูปต่อยอดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่น่าสนใจนะคะจนล่าสุดค่ะได้รับรางวัล Platinum Award นะคะในมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2567 ด้วยติดตามเรื่องราวดีๆนี้จากรายงานเลยค่ะ
ไส้กรอกและลูกชิ้น มีส่วนผสมของหอยเชอรี่สีทอง เป็นการสร้างคุณค่าอาหารที่เกิดจากการนำวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร โดยคณะการจัดการธุรกิจอาหารและคณะบริหารธุรกิจ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ นำโดยดร.ภัทราพรสุขขาว รักษาการผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมธุรกิจอาหาร คณะการจัดการธุรกิจอาหาร และคุณอรรถพลจิรทัศนกุล ผู้บริหารกลุ่มงานคณะบริหารธุรกิจ เจ้าของงานวิจัยการสร้างคุณค่าจากหอยเชอรี่สู่ความยั่งยืนทางอาหาร ที่เล็งเห็นว่าเนื้อหอยเชอรี่สีทอง เป็นแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง จึงนำมาใช้ประโยชน์ เป็นการยกระดับศัตรูพืชสู่สัตว์เศรษฐกิจ
เราพยายามมองหาแหล่งโปรตีนทางเลือกค่ะ ซึ่งเป็น แหล่งโปรตีนทางเลือกจากสัตว์ชนิดใหม่นะคะ หรือจากพืชชนิดใหม่ ซึ่งเรามีการศึกษาหาข้อมูลแล้วเนี่ยพบว่าหอยเชอรี่อะค่ะ มีปริมาณโปรตีนสูง มีไขมันต่ำ แล้วก็มีใยอาหารสูง มีโอเมก้า 3 ค่ะ แล้วก็มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งมากกว่าสัตว์เนื้อแดง เราเนี่ยร่วมมือกับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนมากมายเลยค่ะ ในการรวบรวมลูกฟาร์มนะคะ สนับสนุนกระบวนการเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่ ให้ได้คุณภาพมาตรฐาน แล้วก็มีการศึกษาในเรื่องของกระบวนการแปรรูปการทดลองตลาดการจำหน่ายค่ะ ใช้เวลาเนี่ยร่วม 2 ปีเลยค่ะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จค่ะ
งานวิจัยชิ้นนี้เกิดจากแนวคิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ใช้วัตถุดิบเพื่อความยั่งยืนทางแหล่งอาหารของครัวโลก โดยใช้หลักการ BCG Model เน้นกระบวนการผลิตแบบ Zero Waste ลดขยะให้เป็นศูนย์ โดยการนำเนื้อของหอยเชอรี่มาแปรรูปเป็นอาหาร ออกมาเป็นโปรตีนเปปไทด์ผงสกัดจากหอยเชอรี่ ส่วนเปลือกนำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ปีก และยังผลิตเป็นไคโตซานอัดเม็ด เพื่อบำบัดน้ำเสียเพื่อช่วยระบบนิเวศในน้ำ สำหรับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหอยเชอรี่สีทองที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคในขณะนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกเสริมโปรตีนไอโซเลตจากหอยเชอรี่ ผลิตจากเนื้อหอยเชอรี่ปั่นละเอียด ผสมกับโปรตีนไอโซเลตจากหอยเชอรี่ น้ำมันมะกอก และพริกไทยป่น แล้วบรรจุส่วนผสมที่ได้ในไส้คอลลาเจน ด้วยเครื่องบรรจุไส้กรอก มัดให้เป็นท่อน นำไส้กรอกไปนึ่ง 15 นาที ก็จะสุก ได้ไส้กรอกหอยเชอรี่สีทองน่ารับประทาน นอกจากเนื้อของหอยเชอรี่จะนำมาแปรรูปเป็นไส้กรอกได้แล้ว ยังนำไปทำลูกชิ้น ไส้อั่ว ไส้กรอกอีสาน และซอสปรุงรสโคคุมิโซเดียมต่ำโปรตีนสูง จากความพยายามในการดำเนินการวิจัยจนบรรลุผลสำเร็จทำให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหอยเชอรี่ของทีมวิจัย ได้รับรางวัลการันตี ทั้งเวทีในระดับประเทศและเวทีระดับนานาชาติ ล่าสุดได้รับรางวัลสูงสุด Platinum Award จากกิจกรรม Thailand Research Expo 2024 Award จากงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี 2567 ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็ตื้นตันใจนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆครับนะครับ เพราะเป็นรางวัลที่สูงที่สุดในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาตินะครับเราได้รับรางวัล Platinum Award นะครับ ซึ่งเป็น รางวัลที่ได้รับถ้วยพระราชทานนะครับ จาก กรมสมเด็จพระเทพสำหรับมุมมองของคณะทำงานนะครับ ที่ส่งผลงานการสร้างคุณค่าจากหอยเชอรี่นะครับสู่ความยั่งยืนทางอาหารเนี่ยนะคือตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืน เนื่องจากในส่วนของ PAM เนี่ยนะครับในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเราก็เน้นเรื่องของ 3 ประโยชน์นะครับตามแนวทางของเครือโปรเจกต์นี้เราจะเน้นเรื่องของการส่งเสริมให้หอยเชอรี่สีทองเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักโดยการนำองค์ความรู้จากทาง PM เนี่ยครับขยายผลสู่สังคมครับ
ความสำเร็จในการนำหอยเชอรี่สีทองมาสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่เชิงนวัตกรรมที่มีคุณค่าและคุณประโยชน์สูง ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่รักสุขภาพ ยกระดับทางเศรษฐกิจไทยก้าวไกลสู่สากล โดยได้ยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วเกษตรกรที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง หรือแฟนรายการที่สนใจนะคะ อยากจะนำแนวทางการผลิต หรือวิธีการแปรรูปหอยเชอรี่สีทองไปปรับใช้ต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะ ที่คณะการจัดการธุรกิจอาหาร และคณะบริหารธุรกิจสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในวันและเวลาราชการค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ